ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ Looksaila สิพาเฮ็ดแนวกินข้าวงายเนาะ พอดีมื้อนี้ไปตลาด ไปได้ปลากดมาครับ ปลากด ห้าตัว 20 บาท ราคาถูกๆ เพราะว่ามันน้ำท่วมเนาะ น้ำท่วมแล้วปลามันหลายนะครับ ว่าสินึ่งใส่ผักเนาะ นึ่งใส่ผักตำแจ่วนะครับ ผักใส่นึ่งปลาก็สิเก็บอยู่หลังบ้านนี่แหละนะ ผักก้านตง ผักอ่อมแซบนี่แหละ ตลาดส่วนตัวผมแหละเนี่ย <laughs> อยู่หลังบ้านครับ มีเบิดซุอย่างซุแนวนะ ซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่หลังบ้านเลยนะครับ เดี๋ยวก็สิเก็บใส่นึ่งปลาเนาะ พุ้น ขนุนก็พร้อมสิได้กิน ขนุนทวาย อันนั้นกล้วยหอมทองมีอยู่กอเดียว ลูกมันบ่ทันสุก บ่ทันแก่นะครับ นี่แหละ เดี๋ยวเก็บผักจักคราวก่อนครับ ผมนี่ก็เป็นผักที่ไปหาเก็บมาได้อยู่หลังบ้าน สิมานึ่งใส่ปลาเนาะนะครับ มาเบิ่งผมได้ผักหยังมาแหน่ อันนี้ผักตำลึงนะครับ ผักตำลึงก็มีบ่หลายยอดดอก ปนๆ กันไปหลายอย่าง นี่ผักอ่อมแซบนะครับ อันนี้ผักหนามนะครับ ผักหนาม อันนี้ผักก้านตงนะครับ อันนี้ผักหวาน อันนี้ใบตะไคร้ เดี๋ยวสิเอาไว้ถ้ารองโตปลาเนาะ นี่ก็ต้นหอมไว้ถ้าใส่แจ่ว เนี่ยเดี๋ยวก็สิตำแจ่วครับ อันนี้ก็ได้บักนาวมานะ บักนาวอยู่ในวง นี่ก็ปลานะครับ เดี๋ยวก็สินึ่ง ใบตะไคร้ฮอง ใส่ผักไปเลย เฮ็ดง่ายๆ อย่าสิไปเฮ็ดยาก เฮ็ดกับข้าวครับ <laughs> อีสานบ้านเฮาเฮ็ดง่ายๆ เน้นผักเด้นี่ กินผักหลายๆ ผักปลอดสารพิษครับ ปลอดภัย 100% ผักตำลึง ปิดฝาได้บ่ล่ะ ผักหลายแท้ เดี๋ยวมันยุบ เดี๋ยวมันยุบมันก็เหลือน้อย เสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ ช่วงนี้เฮาก็เดี๋ยวตำแจ่วถ่า เดี๋ยวก็ได้กินแล้ว แป๊บเดียวครับ ตำแจ่ว ช่วงนี้ตำแจ่วถ่าซ้ำปลาสุก สุกแล้วครับตอนนี้ หิวข้าวแฮงๆ ตอนนี้ โอ้ย สวยแล้ว 9 โมงแล้ว บ่ทันได้กินข้าวอยู่ เอ้า ผักปนกันเบิดเลย จะว่าผักอิหยังแหน่ ปนกันอยู่ในนี่แหละ เรียบร้อยแล้วครับ นึ่งปลากับลวกผัก นึ่งปลากด มื้อนี้ซื้อปลากดมา 20 บาท แล้วก็ผักสารพัดชนิดเลยนะครับ นึ่งปนกันเบิดนะ ตำแจ่วบักพริกดิบ มื้อนี้กินข้าวงายตอน 9 โมงกว่า หิวตาลายเลยมื้อนี้นะครับ มาเชิญแซ่บนำกันครับ จั่งใดก็กดติดตามไว้ เดี๋ยวสิเฮ็ดแนวแซ่บๆ สู่กินอีกเนาะครับเนาะ ขอบคุณนะครับเด้อ